โอ้ย ตอนเฮ็ดฟ้าวพี่น้องเทิงอั่น ฝนตกรินมาลึกคึกเข้าก็เลยฟ้าวๆบ่ได้เอามือถือชาร์จมือถือนำแกงกะทิพี่น้อง แกงกะทิ แครอทอันนี้มันไอมันอันนี้อยู่เนาะพี่น้องมันร้อน อ่ะซูมได้บ่ อัน แกงใส่มีหมูบดมีแครอทหอมหัวใหญ่นะคะ เออแล้วก็หมูชิ้นนะคะ ไก่ป่นไปแน่ย่านลูกบ่อิ่ม <laughs> นี่แหละค่ะปรุงรสตามชอบเด้อพี่น้อง แกงกะทิแกงกะทิพี่น้องเอ๋ย เฮ็ดยามใดบ่เหลือดอกมันไอความร้อนมันพี่น้อง เฮ็ดยามใดบ่เหลือลูกกินเกลี้ยงตับเนาะ พอดีอั่นมัน นั่นแหละ ย้านไฟดับนำแหน่ช่วงนี้ฝนฟ้าอากาศเนาะคันไฟดับยามมื้อคืนก็สิก็เลยเฮ็ดแต่หัวค่ำแหน่ นะคะ นี่ค่ะ เป็นแกงกะทินะคะ เครื่องแกงนี่เฮ็ดเองเด้อพี่น้องหอมนะ ถ้า สิ่งใดก็ช่างนะพี่น้องถ้าเรา ไอ้เครื่องแกงมันถึงเนาะหมายถึงว่าเราเฮ็ดเองน่ะพี่น้อง แล้วเรามาเฮ็ดน่ะหอมเด้อพี่น้องหอมถึงเครื่องแกงนะเวลาเราจะเฮ็ดกับข้าวอิหยังแล้วเราปรุงรสตามชอบแล้ว เขาเอิ้นว่าเครื่องแกงมันถึงนะพี่น้องแล้วมันหอมแล้วเราปรุงรสที่เรามักพร้อมบัดนี้โอ้พี่น้องเอ๋ย แซ่บนะราดข้าวสวย กินกับข้าวเหนียวก็ได้เดะนี่บ่ได้นั่นแต่ว่าบ้านข้อยมันกินข้าวเจ้าเนาะพี่น้องกินข้าวสวย นี่ล่ะค่ะ เดี๋ยวสุกแล้วตักไปใส่ถ้วยใส่จานนะภาชนะก็สิหม้อบักใหญ่หนึ่งพี่น้อง บ่ได้ใส่หม้อดอกสิใส่ถ้วยหรือโถใหญ่ๆเพราะว่าลูกจะกินอยู่ตลอดนะ นะคะนี่ล่ะค่ะ อันนี้ก็ตักใส่ถ้วยอันนี้ถ้วยใหญ่นะคะ อันนี้ลดลงมาหนึ่ง <laughs> ได้สองถ้วย ที่ว่าเฮ็ดจั่งซี้ยังใส่สองถ้วยเพราะว่า อ่าเขาจะลงมากินอยู่ตลอดอะค่ะถ้าใส่หม้อไว้เขาจะ บ่ค่อยไอ้ตักกินนั่นนะพี่น้องนะ ก็เลยต้องเฮ็ดไว้จั่งซี้เลยนะคะ นี่ค่ะราดข้าวเนี่ยโอ้ยเขากินดีดีลูกชายนะ เฮ็ดจั่งซี้เขากินนะพี่น้องแล้วพริกแกงนะคะเราเฮ็ดเองค่ะเพิ่นจะแดงขึ้นหน้าเพราะว่าอะไรรู้ไหมเราใส่อั่นพริกชี้ฟ้าแดงแห้งเนาะค่ะปั่น ของข้อยข้อยบ่ได้ตำเนาะพี่น้องข้อยปั่นให้ละเอียดเพราะว่าลูกชายอั่น ถ้าเป็นกากเป็นไอ้นี่เนี่ยเขาจะบ่ค่อยกินนะเราก็เลยปั่นปั่นให้พริกแกงละเอียดนะคะ นี่แหละค่ะหอมถึงเครื่องพี่น้องแกงกะทินะคะ เป็นหยังค่อยใส่ทั้งไก่ทั้งหมูทั้งหมูบดก็ตามรสรสชาติที่มักแล้วก็ข้อยก็อ่ามิกผสมแบบนี้เพราะว่าผสมแบบนี้ว่า ให้มีหลากหลายรสชาติให้เขาเคี้ยวโดนเนื้อไก่ด้วยโดนหมูแล้วก็หมูบดด้วยนะคะ นี่แหละค่ะ คั่วพริกแกงที่เราเฮ็ดเองให้หอมๆเหยาะกะทิลงไปนะคะ เอ่อเติมกะทิเติมนั่นลงไปท่านมันอันนั่นก็คือเอาเป็นหยังใส่กะทิเยอะติก็ใส่น้ำลงน้ำไปน้ำเนาะพี่น้องเนาะให้หอมๆแล้วก็ใส่เนื้อสัตว์ลงไปใส่แครอทปรุงรสตามชอบ แค่นี้ก็แซ่บแล้วพี่น้องนะ หอมหอมนะหอมนี่หมายถึงเครื่องแกงที่เราทำเองหรือผู้ใดไปซื้อเขาก็บ่รู้เนาะเพราะว่าส่วนมากฉันก็ จะทำเองทุกอย่างนะคะ ในครัวเรือนเนาะบ่ว่าอั่นพริกแกงบ่ว่ากับข้าวนะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะจ๊ะไม่มีอะไรมากมายตอนทำเราบ่ได้อั่น เฮ็ดให้เบิ่งเนาะพี่น้องกับอธิบายง่ายๆ basic basic เนาะพี่น้องเนาะ ทำกินง่ายอร่อยด้วยแกงกะทิ หมูและไก่นะคะ รวมนะคะ หมูบดด้วย แครอทหอมหัวใหญ่ ผัดเครื่องแกงให้หอมเนาะพี่น้องนะขอบคุณที่เข้ามารับชมจ้าคุณรอกิน <laughs> เมื่อกี้กับเพิ่นไปเล่นนั้น ขอบคุณทุกกดไลค์คอมเมนต์นะคะ ขอบคุณทุกน้ำใจที่เข้ามารับชม บ๊ายบายค่ะ เจอกันใหม่วิดีโอหน้าเด้อพี่น้อง